ไปคุณสุนีรัตน์ค่ะ จากอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ คุณสุนีรัตน์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องอะไรเชิญค่ะ
เรื่องที่ทางเข้านาค่ะ มันมีปัญหาคือว่า
อืม
เมื่อก่อนนี้มันเป็นของปู่ย่าตายายเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่เป็นประจำ ทีนี้ญาติญาติญาติคนนั้นน่ะเขาขายที่ไป
ค่ะ อืม
ให้คนอื่น แล้วแล้วคนที่มาซื้อใหม่น่ะเขาตัดถนนออกไปทิ้งหมดไถนาไถไถที่ถนนน่ะออกไปหมด ทีนี้เราเที่ยวออกเที่ยวเข้าไม่ได้ค่ะ
อื
อ่าคุณสุนีอยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
ม
ม่วงสามสิบค่ะ
ม่วงสามสิบ
ค่ะ
เอ่อที่ดินที่ดินที่ญาติเขาขายไปแล้วคนอื่นมาซื้อและไถที่ทิ้งเนี่ยไถทางทิ้งเนี่ยมันเดิมมันเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนแล้วมาแบ่งทายาทใช่ไหม
แต่ปู่ย่าตายายใช่ค่ะ
ใช่เป็นที่โฉนดแปลงเดียวกันมาก่อนใช่ไหมแล้วก็มาแบ่งต่อมาคนที่โน้นก็ขายคนนอกไปคนนอกก็เลยเข้ามานะครับแล้วทำให้ที่ข้างหลังไม่มีทางออกนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อม่วงสามสิบขออัยการอุบลมาให้ป้าไปพบเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
โทรไปหาก่อน นะให้เขาเคลียร์ให้นะ
เบอร์อัยการอุบลราชธานี
กรณีดังกล่าวนี้นะครับถ้าเป็นที่แปลงเดียวกันมาก่อนก็เป็นทางจำเป็นที่ไม่ต้องเสียค่าตอบแทนต้องออกนะครับ
แต่
อืม
แต่ว่าถ้าคนละแปลงกันแล้วทั้งภาระจำยอมอะไรมันเข้าเข้าออกมาตลอดเป็นภาระจำยอมอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่
นะครับเดี๋ยวป้ารอสักครู่
อ่า
ทีนี้ทางทางทาง
นะ
คุณป้าสะดวกจดเบอร์ไหมคะ
ปู่ย่าตายายนี่ก็มันตั้งนานแล้วค่ะ มาตกรุ่นตกรุ่นหลานเหลน
ครับป้าไม่เป็นไรครับ
อ่า
มาเนี่ยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สืบได้สืบได้อ่า
นะเราฟังเตรียมปากกากระดาษจดครับให้พร้อมและบอกนะ
ค่ะ
พร้อมจดไหม
ค่ะพร้อมพร้อมค่ะ
ค่ะ ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
สองสี่สี่
สองสี่สี่
เจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ
ค่ะ อัยการ
เป็นอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี
คุ้มครองสิทธิ์นะคะ อืม
นะครับ คุณสุริรัตน์โทรไปหาท่านเลยท่านรับสายและบอกเรื่องที่บอกกับผมเนี่ยนะบอกให้ทราบนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้อัยการเนี่ยช่วยติดต่อ เจ้าของที่ที่มาซื้อนั่นน่ะมาเจรจาหน่อยกรณีปิดทางเข้าออกเราออกไม่ได้นะครับมาเจรจากันอัยการก็จะทำให้
อืม
นะครับอันนี้โดยที่ไม่ต้องไปฟ้องศาลแต่ถ้าแต่ถ้าเราจะไปฟ้องเองก็ได้นะยังไงก็ได้เปิดทางอยู่แล้วแหละมากน้อย
แต่
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่านี่พูดกันก็คือไม่ต้องฟ้องให้เขาเจรจาให้
อืม
ถามต่อว่า
อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะท่านคือคือว่า มันเคยเคยคุยกันแล้วอ่ะจะขอซื้อที่จากเขา
ครับ
ให้ขยับไปอยู่ด้านข้างเขาก็ไม่ยอมทีนี้เจ้าของที่นะเขาอยู่โน่นเขาอยู่
อ่าคุณ
ญี่ปุ่นโน่นค่ะ
คุณสุริรัตน์ครับ
ค่ะ
เคยไปพบอัยการไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่านี่ไงที่ผ่านมาตกลงกันเองไม่ได้ไงครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อตกลงกันเองไม่ได้ก็ต้องให้อัยการท่านจะช่วยเจรจาให้และเราจะได้รู้สิทธิ์อย่างน้อยอัยการเขาจะได้บอกให้รู้ว่าคุณไม่สามารถปิดทางเข้าออกรายนี้ได้นะครับเพราะ มันเคยเป็นโฉนดแปลงเดียวกันมาก่อนแล้วมาแบ่งแยกแล้วคุณมาซื้อสิทธิ์จากคนคนหนึ่งไปเนี่ยคุณต้องรับภาระตรงนั้นต่อไปทั้งหนึ่งภาระจำยอมเดินกันมามากกว่าสิบปีที่โฉนดเขาได้ภาระจำยอมสองทางจำเป็นเพราะมันเป็นแปลงเดียวกันมาก่อน
อืม
ไอ้แปลงเดียวกันเนี้ยข้างหน้าติดถนนออกได้ข้างหลังก็ต้องออกได้วันดีคืนดีคุณมาซื้อส่วนข้างหน้าข้างหลังก็ออกไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์จะปิดเขาถ้าปิด เราก็ต้องฟ้องเปิดทาง ก่อนฟ้องไปพบอัยการให้เจรจาให้ก่อนเนี่ยครับวิธีการ โอเคนะเข้าใจแล้วโทรไปตามนั้นนะ
ค่ะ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 ขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ